สวัสดีค่ะ คลิปนี้นานาจะมาพาทุกคนฝึกโยคะนะคะ ที่ช่วยลดหน้าท้อง ลดเอว แล้วก็ยังช่วยยืดหัวไหล่ของเราอีกด้วยค่ะ ผ่อนคลายมากๆเลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นท่าระดับต้นถึงระดับกลางนะคะ ทำเท่าที่ไหว ท่าไหนไม่ไหวก็พักไปก่อนได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เราเริ่มจากนั่งในท่าเทพธิดาค่ะ นั่งบนส้นเท้า สูดลมหายใจเข้ายกสองแขนขึ้นชิดหูค่ะ หายใจออกพับแขนซ้ายลงไป มือขวาดันศอก มือซ้ายแตะที่หลัง สูดลมหายใจเข้าแล้วหายใจออกเอียงตัวลงทางขวา กดข้อศอกเอียงลงไปให้ท้องแขนและลำตัวด้านซ้ายตึง หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกเอียงตัวลงไปทางขวา กดข้อศอกลงไปนะคะ หายใจเข้ากลับ หายใจออกเอียงลงทางขวา กลับตรงกลาง เอียงตัวลง หายใจเข้าขึ้น หายใจออกเอียงลงทางขวาอีกครั้ง หายใจเข้ากลับ ยกสองแขนขึ้น พับแขนขวาลงไป มือแตะหลังแขนซ้ายดันศอก หายใจออกเอียงตัวลงทางด้านซ้าย กดศอกลงมา หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกเอียงลงซ้าย กดศอกขวาตามลงมา ยืดให้ลำตัวและท้องแขนตึง หายใจเข้ายกหลังขึ้น หายใจออกเอียงลงด้านซ้าย หายใจเข้าขึ้น อีกสองค่ะ หายใจออกเอียงตัวลง กดศอกลงมาด้วย กลับตรงกลาง เอียงตัวลง หายใจเข้ากลับ ยกสองแขนขึ้นด้านบน ลดมือลงมากดพื้นด้านหน้า ตั้งเข่าในท่าคลานก่อน เอื้อมมือขวาเฉียงออกไปทางซ้ายด้านหน้าค่ะ เหยียดแขนให้ตึง หายใจออกกดหัวไหล่ขวา วางหน้าผากลงไป หายใจเข้ายกอกกลับ ยกแขนซ้ายยืดขึ้นไปให้ตึงหันหน้ามองขึ้น วางมือลง หายใจออกกดหัวไหล่ขวา วางหน้าผาก เขม่วท้อง สะโพกหัวเข่าเราตรงแนวเดียวกันเท่าที่ไหวนะคะ กลับตรงกลาง แล้วยกแขนซ้ายหันหน้ามองขึ้น ปิดไปให้ตึง วางมือลง กดหัวไหล่ขวา วางหน้าผาก เขม่วท้อง หายใจเข้ายกอก ยกแขนซ้าย บิดไปให้ตึง หันหน้ามองขึ้น วางมือซ้ายลง แล้วเขม่าท้องกดหัวไหล่ขวาลงมา ยกอกค่ะ ยกแขนซ้าย บิดตัวหันหน้ามองขึ้น วางมือ กดหัวไหล่ขวาเขม่าท้อง กดลงไปเท่าที่เราไหว หายใจเข้ายกอก ยกแขนซ้าย บิดให้ตึง วางมือ ไต่มือขวากลับมาตรงกลาง สลับข้าง เอื้อมมือซ้ายเฉียงออกไปด้านหน้า หายใจออก เขม่าท้องกดหัวไหล่ซ้ายลง หายใจเข้ายกอก ยกแขนขวาบิดตัวหันหน้ามองขึ้น วางมือกดพื้น แล้วเขม่าท้องกดหัวไหล่ซ้ายวางหน้าผากเท่าที่เราไหวยกอก ยกแขนขวา บิดไปให้ตึง เอวตึงหลังตึงไหล่ตึง วางมือ เขม่าท้องโก่งก้นกดหัวไหล่ซ้ายวางหน้าผาก มือผลักพื้นยกอก ยกแขนขวาบิดตัวหันหน้ามองขึ้น ลดมือวางพื้น เขม่าท้องโก่งก้นกดหัวไหล่ซ้าย ยกอกขึ้นค่ะ ยกแขนขวาบิดไปให้ไหล่ตึงหลังตึง วางมือลง เขม่าท้องโก่งก้นกดหัวไหล่วางหน้าผากเท่าที่ได้ ยกอกกลับขึ้นมา ยกแขนขวาบิดไปให้ตึง วางมือลง ถอยมือซ้ายลงมาตั้งเข่าในท่าคลาน แยกขาซ้ายออกไปด้านข้างค่ะ เท้าหัวเข่าตรงแนวเดียวกัน หายใจเข้ายกแขนซ้ายบิดตัวหันหน้ามองขึ้นข้างบน ไขว้แขนไปด้านหลัง สอดแขนจับต้นขาเท่าที่ไหว บิดให้ไหล่ตึง ยกแขนกลับขึ้นข้างบน แล้วสอดแขนไปทางด้านขวา ตะแคงตัววางหัวไหล่ เขม่าท้องนะคะ มือกดพื้นยกอก ยกแขนซ้ายบิดตัวหันหน้ามองขึ้นข้างบน อ้อมแขนซ้ายไปด้านหลังขัดที่เอว สอดมือจับต้นขาเท่าที่ได้ บิดให้ไหล่ตึง ยกแขนขึ้น ก้มตัวลงมาสอดแขนไปทางขวา มือกดพื้นยกอกกลับมาตรงกลาง แล้วยกแขนซ้ายบิดตัว มองขึ้นข้างบน ไขว้แขนไปด้านหลังขัดที่เอว บิดให้ไหล่ตึง ยกแขนขึ้นค่ะ ก้มตัวลงด้านหน้าสอดแขนไปทางขวาวางหัวไหล่ซ้าย มองตามมือนะคะ มือกดพื้นยกอก ยกแขนซ้ายขึ้น บิดตัวหันหน้ามองขึ้นข้างบน อ้อมแขนไปด้านหลังขัดที่เอว บิดให้ตึง ยกแขน ก้มตัวลงมาสอดแขนไปทางขวาวางหัวไหล่ซ้าย เขม่วท้องนะคะ ยกอกกลับขึ้นมายกแขนซ้ายขึ้น บิดไปให้ตัวตึง ไขว้แขนไปด้านหลังขัดที่เอว ยกแขน ก้มลงมาสอดแขนไปทางขวา ยกอกกลับมาตรงกลาง มือสองข้างกดที่พื้นก่อน แล้วเอื้อมมือสองข้างออกไปข้างหน้าอีกค่ะ ยืดแขนไปไกลๆ หายใจเข้า หายใจออกเขม่วท้อง กดหัวไหล่ วางคางลงไปเท่าที่เราไหว ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ ให้รู้สึกว่าเราได้ยืดไหล่แล้วก็เขม่วท้อง มือผลักพื้นยกอกกลับขึ้นมา วางข้อศอกสองข้างลงไปที่พื้น กดศอกยืดอกยกขาซ้ายขึ้นไปด้านหลังแล้วพับเข่าค่ะ แอนหลังเงยหน้าหายใจเข้า หายใจออกเขม่วท้องโก่งหลังงอเข่าซ้ายชิดท้อง หายใจเข้างอเข่าซ้ายขึ้นด้านหลังกดศอกยืดอกมองขึ้นข้างบน หายใจออกเขม่วท้องโก่งหลังงอเข่าซ้ายชิดท้องค่ะ กดศอกเอาไว้นะคะ หายใจเข้างอเข่าขึ้นข้างหลัง แอนหลังเงยหน้า หายใจออกเขม่วท้องโก่งหลังงอเข่าชิดท้อง อีกสองรอบค่ะ หายใจเข้างอเข่าซ้ายขึ้นข้างหลัง เงยหน้ามองขึ้นกดศอกยืดอก หายใจออกเขม่วท้องโก่งหลังงอเข่าซ้ายมาชิดท้อง หายใจเข้างอเข่าซ้ายขึ้นด้านหลัง กดศอกยืดอกมองขึ้นข้างบน หายใจออกเขม่วท้องโก่งหลังงอเข่าซ้ายชิดท้อง เงยหน้าตรงกลางวางเข่าลง มือกดพื้นตั้งเข่าในท่าคลาน แยกขาขวาออกไปด้านข้างเหยียดขาขวาให้ตึง มือซ้ายผลักพื้น ยกแขนขวาบิดตัวหันหน้ามองขึ้น บิดไปให้ไหล่ตึงหลังตึงและเอวตึง ไขว้แขนไปด้านหลังจับที่ต้นขาหรือเท่าที่ได้ ยกแขนขึ้น ก้มตัวลงมาสอดแขนมาทางซ้ายวางหัวไหล่ขวา มือผลักพื้นยกอก ยกแขนขวาบิดตัวมองขึ้นข้างบน อ้อมแขนไปด้านหลังขัดเอว มือจับต้นขาไว้ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ยกแขนขึ้น ลดมือลงมาสอดไปทางซ้ายวางหัวไหล่ขวา หันหน้ามองตามมือขวา แขม่วท้อง มือกดพื้นยกอก ยกแขนขวาบิดตัวมองขึ้นข้างบน อ้อมแขนไปด้านหลังคัดที่เอว ยกแขนขึ้น ลดแขนลงมาสอดไปทางซ้ายวางหัวไหล่ อย่าลืมแขม่วท้อง มือกดพื้นยกอก ยกแขนขวาบิดตัวมองขึ้นไปข้างบน อ้อมแขนไปด้านหลังขัดเอวบิดให้ไหล่ตึง ยกแขนขึ้น ลดแขนลงแล้วสอดแขนไปทางซ้าย วางหัวไหล่มองตามมือ แขม่วท้องไว้ มือกดพื้นยกอกกลับขึ้นมา ยกแขนขวา หันหน้ามองขึ้น อ้อมแขนไปด้านหลังขัดเอวเอาไว้ ยกแขนขึ้นข้างบน ลดแขนลงมาสอดไปทางซ้ายวางหัวไหล่ แขม่วท้องไว้นะคะ มือกดพื้นยกอกกลับขึ้นมาค่ะ มือสองข้างกดพื้นก่อน แล้วเอื้อมแขนสองข้างออกไปข้างหน้าหายใจเข้า หายใจออกแขม่วท้องกดหัวไหล่วางคางลงไป เท่าที่เราไหว ได้แค่ไหนเราเอาแค่นั้นนะคะ มือกดพื้นยกอกกลับขึ้นมา วางข้อศอกสองข้างตั้งพื้นศอกกว้างประมาณไหล่ ยกขาขวาขึ้นมาด้านหลังให้สูงแล้วพับเข่า กดศอกมองขึ้นข้างบน หายใจออกแขม่วท้องโก่งหลังงอเข่าขวาชิดท้อง หายใจเข้างอเข่าขวาขึ้นไปข้างหลังแอนหลังเงยหน้า ยืดอก หายใจออกแขม่วท้องโก่งหลังงอเข่าขวาชิดท้อง หายใจเข้างอเข่าขึ้นข้างหลังแอนหลังเงยหน้า หายใจออกเขม่าท้องโก่งหลังก้มหน้าหาเข่ากดศอกยืดอกไว้ หายใจเข้างอเข่าขึ้นข้างหลัง เงยหน้ามองขึ้น หายใจออกเขม่าท้องโก่งหลังงอเข่าชิดท้อง หายใจเข้างอเข่าขวาขึ้นด้านหลังเงยหน้ากดศอกยกอก หายใจออกโก่งหลังสูงเขม่าท้อง วางเข่า โยกตัวไปข้างหน้า วางหน้าท้อง พับแขนสองข้างมากอดศอก นอนลงไปบนแขนหันหน้าไปด้านหนึ่งหลับตาเบาๆ หายใจเข้าออกลึก ผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ คลิปนี้จบเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ